สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดาราวาไรตี้ค่ะแอปเปิลค่ะ
ดาราวาไรตี้ครับ เตยนะครับ
เจอกับเราสองคนเหมือนเคยค่ะทุกๆวันอาทิตย์วันสบายๆแบบนี้ค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ
ข่าวความเคลื่อนไหวของคนบันเทิงในหน้านิตยสารรวมไปถึงแมกกาซีนต่างๆใครร้อนแรงใครฮอตใครฮิตใครเป็นกระแส
ครับ ครับ
จับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันทุกๆสัปดาห์ค่ะ
ถูกต้องกับช่วง Hot on Top นั่นเองนะ ส่วนในเบรกที่2ฮะเราก็ยังมีเรียกเป็นเบื้องหลัง
ใช่
MV วันนี้มีทั้งหมดด้วยกัน
ค่ะ
2 MV 2 ศิลปินฮะ
ค่ะ
ได้แก่คุณโตโน่ภาคินกับวง Status Single จาก Mono Music นะครับ
เรียก ว่าเอาใจพี่ทั้งนั้นเลยพี่เต้ย
ถูกต้องฮะสำหรับเบรกที่3เหมือนเดิมครับ จะมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ
อย่าเสียเวลาในสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าค่ะแหมหลายคนคงอยากจะรู้ว่าใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วเนี่ยนะจ๊ะเหล่าศิลปินดาราสาวหลายๆคนเนี่ยนะเขาทำอะไรกันบ้าง
ครับ ใช่ อืม
หลายคนก็บอกว่าไม่ถ่ายหรอก
อ่ะ
ไม่สลัดหรอก
แต่ว่า
แต่ว่าวันนี้ก็เห็นคนที่พูดเนี่ยสลัดก่อนใครเพื่อน
คือตกใจมากไม่คิดว่าคนนี้ดาราคนนี้จะว่าจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคถ่ายแบบเซ็กซี่
<laughs> ใช่ค่ะสำหรับนางร้ายแอปแบลน้องจอยชนทิชา
ถูกต้องหรือว่าน้องนกในแรงเงานั่นเองนะฮะ
นัชนก หน้าตบมาก
ใช่ไหมฮะ แต่เขาเหมาะมากเลยนะแบบว่าบทพูดการจาหน้าตาเขามันลงตัวมากนะฮะ
ได้เลยนะคะสำหรับน้องจอยชนทิชาครั้งแรกนะคะกับการถ่ายแบบนะคะชุดว่ายน้ำ
ครับ
ที่เปิดเผยให้เห็นสรีระกันจะว่าน้องเนี่ยโตแล้ว
จะ ง่ายรู้เลย
รู้เลย
เดี๋ยวรู้เลย
<laughs> กับนิตยสาร
อาหารเดี๋ยวเราดู
In Magazine เล่มล่าสุดจ้า
ใช่แต่ผมชอบนะ In Magazine คือเอาใครขึ้นมาถ่ายสวยทุกคน
จริงจริงคือต้องบอกว่าหนึ่งนางแบบเขาสวย
ทุกคนจริงๆด้วยครับ
สองช่างภาพเขาเก่งเขามองปุ๊บเขารู้เลยว่าคนนี้ต้องใส่แบบนี้นะคนนี้ต้องมี
ครับ
character แบบนี้ต้องใช้สถานที่แบบนี้
คือเขาเหมาะดีนะหุ่นเขาหุ่นผิวขาวๆกับ
เอาพูดง่ายๆอ่ะสดใสน่ารักต้อนรับฤดูร้อนที่มันกำลังจะมาถึง
ถูกต้อง
เพราะว่าหลายคนบอกว่าร้อนนี้สถานที่ที่ดับคลายร้อนส่วนมากก็จะเป็นทะเล
ใช่ครับ
นะแล้วก่อนจะร้อนเนี่ยมันก็ต้องสร้างอุณหภูมิตัวเองให้มันร้อนขึ้นมาอีกก่อน
ผมว่าผู้ชายหลายๆคนน่าจะกำลังที่จะร้อนละนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปร้อนกัน
นะอ่ะก่อน ค่ะ
มารู้จักประวัติกันนิดหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับคุณจอยชนทิชานะครับชื่อก็คือชนทิชานวมสุคนนั่นเองนะครับชื่อเล่นชื่อว่าจอยนะครับก็เกิดวัน
ค่ะ
ที่ 17 พฤศจิกายนนะฮะ 2526 นะครับก็จบปริญญาตรีนะฮะคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับเอกการแสดงและกำกับการแสดงจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับคุณเปรมศินีคุณครีม
น้องครีมน้องครีม
เปรมศินีนั่นเองนะฮะแล้วก็หลายๆคนน่าจะรู้จักเขาแจ้งเกิดเนี่ยมาจากภาพยนตร์
ต้องย้อ
อันดากับฟ้าใส
นกลับไปเลยตอนนั้นดังมากๆนะคะสำหรับอันดากับฟ้าใสค่ะแจ้งเกิดให้ทั้งสองคนดารานำไม่ว่าจะเป็นน้องจอยชลธิชาแล้วหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมต้องบอกว่าเป็นรักใสๆที่เกิดขึ้นเหมาะมากช่วงนั้น
โอ้โห ครับ คือถ้าเจ๊ลองคิดดูย้อนกลับไปเมื่อปี 2540 นะฮะณตอนนั้นคุณจอยน่าจะประมาณ
ค่ะ 12 13
คือเด็กมากและที่สำคัญเรื่องนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อย่างที่เรากันหม่อมน้อยเขากำกับออกมาศิลป
มาก ค่ะ ใช่ภาพสวยเนื้อหาเยี่ยมนะคะทำให้สองนักแสดงนี้แจ้งเกิดกันนะคะและที่สำคัญนะหลายคนก็จับตามองนะสำหรับดาวรุ่งคนใหม่ของวงการบันเทิงไทยน้องจอยชลธิชากับบทของฟ้าใส
ศิลป์มันต้องโอ้โห ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่
หลายคนบอกว่าเอ๊ะน้อง
แรงนะเพราะมันมีการจูบกันมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แรงเหมือนกัน จริง จริงถือว่าเป็นการพลิกเลยพลิกครั้งแรกของประวัติศาสตร์หนังไทยที่หม่อมน้อยกล้าต่อต้านกระแสว่าเฮ้ยมันดูเลทไปหรือเปล่าเพราะเด็กอายุเท่านี้มีความรักเป็นการส่งเสริมหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วพอได้ดูปุ๊บมันไม่ได้เสนอเรื่องนี้เลย
ใช่ จูบปลอมอะไรเงี้ยเออ แต่ เขาบอกคือจริงๆมันไม่ใช่แบบว่าอุ้ยมีอารมณ์ให้กันไม่ใช่คือเป็นการผายปอด
อะไร อะไรขนาดนั้น แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่แบบ เด็กสองคนมันนั่งมองหน้ากันแล้ว
มันนัวอะไรไม่ใช
ไม่ใช่คือ
่ คือต้องเข้าไปดู
มันมีที่มาที่ไป
แล้วจะรู้
แล้วก็นอกจากคุณอนันดาและคุณจอยแล้วก็ยังมีคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์มีคุณนกสินใจ
ค่ะแล้วก็พี่นกสินใจของเรา
คิดดู
ดังมากๆตอนนั้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะในเรื่องของภาพยนตร์ก็ยังมีอีกมาเรื่อยๆละครล่ะคะ
ไม่ธรรมดาครับ ถูกต้อง ใช่นะฮะละครนะฮะก็เริ่มในปี 2543 นะครับเรื่องชื่อว่ารักทะเลนนะฮะแล้วก็มีแม่ปูเปรี้ยวนะครับสามดรุณมัจจุรีพักร้อนนะฮะแล้วก็คือมัจจุรีพักร้อนเนี่ยเป็นเรื่องสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือในปี 2547 แล้วจากนั้นก็เงียบ
ค่ะ หายไป
หายไป
เลยนะคะสำหรับน้องจอยทริชาก็คือไปศึกษาต่อ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ผันตัวเองนะคะจากการเป็นนักแสดงมาเป็นดีเจสาวเสียงใส
ใช่ เขาบอกจริงๆตอนแรกคือไม่ได้กะที่จะเอาดีนะดีเจแต่เหมือนกับว่าช่วงปี
เป็นดีเจ
4ใกล้จะจบอะ
ค่ะ ลองชิมลางดู
อยากมีงานทำเรื่องของเรื่องก็ไปเทสเสียงไปฝึกงาน
ใช่
สุดท้ายก็ได้ไปมา 6 ปี
ได้ไงและตอนนี้
แล้วก็โผล่มาอีกที 2555 หายไปทั้งหมดประมาณ 5-6 ปีกลับมาเป็นน้องนกในแรงเงาโอ้โห
5 ปี โหเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นการพลิกจริงๆนะคะสำหรับน้องจอยชลธิชาของเรา
เป็นไงบ้างเจ๊ ครับ
จากภาพในอดีตที่หลายคนมองว่าดูสดใสดูแบ๊วๆดูน่ารักกลับมาครั้งนี้กับละครแรงเงาคุณรักชนกหรือนางรัชนกนี่แหละเดินตลาดไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่ ใช่ เออ ไม่ได้ครับ
ใส่บทแบ๊วเข้าหานะจ๊ะ
<laughs> คือตอนนั้นก็บอกผู้กำกับเนี่ยมีจริงๆแล้วมีตัวเลือกไว้2คนมีคุณจอยกับมีดาราอีกท่านหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกเป็นใคร
สองคน ค่ะเขาได้บอกเป็นใคร
แต่เขาบอกพอเห็นคุณจอยแสดงเล่นแคสปุ๊บต้อง
มันใช่เลย
ใช่คือหน้าตา
มันคือมันต้องแบ๊วใส่อะมันต้องอ้อนอะ
คำพูดเขา คือและที่สำคัญล่าสุดเนี่ยได้ไปแสดงของ
อืม
MV ของคุณพัชชา
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยพูดแบบสีหน้าแบบเนี้ยเป็นใครเหรอแบบเอ้ยแบบว่าเห็นแล้ว
แบบรัชนกอ่ะ ใครอะคะไม่เห็นรู้จักเลย
น่าเอาไปตบเบิกดิคือแบบมันกวนนะมาดูแบบว่ายวนนะ
ก็ถือว่าสอบผ่านนะคะสำหรับการกลับมาอีกหนึ่งครั้งของน้องจอยชลธิชาของเราเรียกได้ว่า
อืม อืม
ตอนนั้นนะคะกระแสรัชนก fever มาแรงมากๆน้องจอยนี่งานเข้าทุกวันเลยหลายคนก็ตั้งกระแสว่าหรือว่าน้องจอยจะหันมาดีทางร้าย
ครับ <laughs> อืม
จอยบอกว่าถ้าให้ร้ายแต่ว่าบทดีแบบนี้จอยก็รับนะคะ
ก็ถือว่าเหมือนเป็นการกลับมา
ใช่
ดังอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ห่างหายไปอยู่ไปเป็นดีเจอยู่6 ปีนะฮะ
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะพี่เต้ยนะคะก็ยังจัดอยู่นะจ๊ะสำหรับน้อง
ใช่ครับเป็นอยู่ครับ น้องจอย
จอยชลธิชาของเรานะคะกับ Virgin Hits
ถูกต้องครับ กับพี่บอยชาครินนะฮะโอ้เขาแซวกันสนุกสองคนนี้ครับ
ใช่ค่ะ กัดกันจริงๆเลยคู่นี้
ถูกต้องแซวกันสนุกดีนะฮะอ่ะ
<laughs> อ่ะนะ
แล้วก็เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีมิวสิกวิดีโอด้วย
ค่ะ
นะฮะเล่นของไบรโอนี่อยากกลับไปในปี 2541
โอ้โห
เอาง่ายคือเล่น
ตอนนั้นคือเล่นฟ้าใสเสร็จอะ
ไปเสร็จปุ๊บก็ดังขึ้นมา
ก็มาเล่น MV เลยนะคะ
รวมไปถึงในปี 2545 ครับก็มีเพลงของคุณแดน D2B
อ่ะ
ที่ผ่านมาเรียกว่าอะไร
ก็เรียกอย่างนั้นแหละ
นี่ แล้วก็ล่าสุดเลยจำไม่ได้ใครคือเธอของคุณพัชชา
นั่นน่ะสินะใครอ่ะ
คือเจ๊ต้องไปดู
ดูแล้ว
คือมันแบบโอ้ยชัดๆ
ใครอ่ะ ทำหน้าแบบรัชนกออกมาใครอ่ะ
ใครอะเขาบอกว่าพัชชาว่าต้องเป็นคุณจอย
เท่านั้น
ต้องเป็นเท่านั้นเพราะ
เพราะ fever เธอมาแรงมาก
คือตอนนี้กำลังมาแรงแล้วก็เขาบอกว่าส่วนภาค2
ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าต้องรอลุ้นแล้วกันครับว่า
ว่าจะเป็นน้องจอยต่อไหม
แล้วก็รัชนกเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วรวมไปถึงหลายๆคนเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน
ค่ะ ใช่นะภาคจบนะคะก็ติดตามกันได้ค่ะ
ครับ
ก็ในเรื่องของความรักค่ะสาวคนนี้ก็ต้องบอกว่ามีมาให้เราได้อัปเดตเพราะว่านอกจากรูปร่างหน้าตาที่วันนี้มาเผยใน
ครับ
In Magazine แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสาวคนนี้เหมือนดอกไม้แรกแย้ม
ครับ ใช่
หนุ่มๆหลายคนทั้งในและนอกวงการเนี่ยนะจ๊ะขายขนมจีบให้เธอกันเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่ชนะใจเธอ
แต่ ถูกต้องครับเพราะว่าเขามีคนเนี่ยที่
ค่ะ
กุมหัวใจแล้วฮะเขาบอกคบกันมาหมด6ปี
นั่นไง อ่ะฮะ
เป็น co-producer ของทาง
ค่ะ
Virgin Hits นะฮะก็ที่สำคัญเขาบอกว่าตอนแรกมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าอายุต่างกันเกือบ10ปี
นั่นไง ใช่ก็เป็นรุ่นพี่ไงแต่ว่านะจ๊ะน้องจอยของเราเนี่ยไม่ง้องแง้งเหมือนรัชนกนะ
ใช่ครับ ใช่เขาบอกจริงๆแล้ว
ว่าชีวิตจริงน้องจอยเป็นผู้ใหญ่มาก
ตอนนั้นได้ไปสัมภาษณ์เขาก็บอกจริงๆแล้วพอดังขึ้นมีงานเยอะขึ้นความรักก็คือเหมือนกับไม่เชิงว่าห่างนะคืออาจจะไม่ได้หวานเหมือนเดิมเพราะว่างานตอนนี้โอ้โหงานอีเวนต์เยอะมาก
อ่ะฮะ ค่ะ ค่ะ มันรัดตัวมาก ใช่ใช่รวมไปถึงนะคะเร็วนี้น้องจอยของเราก็กำลังจะมีละครเรื่องใหม่ด้วยแต่ว่ารอดูอยู่ว่าจะเล่นเรื่องอะไรเพราะว่าบทเนี่ยส่งมาแต่ละบทเนี่ยแรงๆทั้งนั้นเลย
นะฮะ ใช่ นั่นน่ะดิคือหน้าเขาเรียบร้อยเรื่องคือหน้าเขาเรียบร้อยแล้วแบบว่า
รอดู ได้ฉันให้อ่ะวันนี้ค่ะก็เลยต้องเผยความสดใสน่ารักใน In Magazine ให้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับจอยชลธิชาค่ะ
ครับ โอเคครับ
เรียกว่าต้อนรับลมร้อนที่กำลังจะมาถึงเมษายนนี้จริงๆเลยนะเพราะว่าเป็นชุดว่ายน้ำที่สดใส
นี่
สไตล์คุณรัชนกเขานั่นแหละ
สังเกตภาพนี่ภาพโปขึ้นนะครับนี่นะ
ฮะ อะไรโต
แม้ภาพโปไง
อ๋อ
ช่างภาพเราแบบ
อ๋อภาพโปร
โอ้โหดูดิ
อ๋อ
มาปุ๊บจับปั๊บนี่โอ้โหชัดเป๊ะ
มันต้องของคุ้นมือกันสิพี่เต้ย
อ๋อ หายไปนานเมื่อกี้
ก็เมื่อกี้ช่วงเวลาที่หายไป10 นาทีก็หารเงินออก
<laughs> ใช่ใช่ก็
ก็ให้อีกคนหนึ่งไป
พี่ไก่ก็ดูอยู่ด้วย
อ่ะมาดูด้านในกันดีกว่าค่ะกับ Summer Story จอยชนทิชาค่ะนี่น่ารักมาก
ครับ โอ้โหไม่แปลกใจนะแบบว่า ตอนแรกตกใจเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเขาแบบว่าจะกล้ามาถ่ายไง
ชอบ ไม่เธอถ้าเธอมองดูคอนเซปต์ของชุดว่ายน้ำที่น้องจอยใส่แต่ละชุดเนี่ยมันใส่แล้วก็ว่ายน้ำได้จริงๆเขาใส่กันทั่วไป
เอาไงก็คือเป็นชุดว่ายน้ำแบบที่ใครๆก็ใส่ แล้วก็ที่สำคัญผมเชื่ออย่างหนึ่งอย่างนะคือที่เขาเลือกเพราะว่า
อ่ะ ค่ะ
หัวนิตยสาร In Magazine
นี่ไงนี่ไงมันเป็นนิสสัยสำหรับคนรุ่นใหม่
คือ มันไม่ใช่แบบโอ้โหมันโป๊เปลือย
มันไม่ใช่โป๊เหมือน FHM
เออคือไม่ได้ขายความเซ็กซี่มาก
อะไรประมาณแบบนี้ช่วงนี้เราไม่ค่อยเอา FHM มาเพราะว่ามันไม่ได้เดี๋ยวกสทช.ดูอยู่แล้ว
เหรอ มันเยอะไปใช่ไหมครับ
<laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกไปลูกบอลก็มี3ลูกไปแล้วอย่างอื่นมันก็จะ
อืม <laughs> อ่ะให้ดูหน้าตรงๆหน่อยเจ๊เมื่อกี้เห็นหน้าตรงหน้าสวยมาก
นี่นะคะสำหรับน้องจอยชนทิชาของเรานะคะหลายคนก็มองไปอีกว่าเอ๊ะที่สวยขึ้นเนี่ยไปพึ่งมีดหมอหรือเปล่าเธอย้อนกลับไปดูน้องจอยจัดฟันจ้า
ครับ อืม ครับ เหมือนเดิมเลยผมว่าหน้าเขาเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมแค่จัดฟันแล้วก็เลยทำให้ดูหน้าเล็กลงเรียวรอง
ผมชอบจำสลับกับเนี่ยไม่ว่าเป็นจอยลิลานีเทย่าโรเจอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ มั่วมันคนละหน้าเลยนะพี่เต้ย
เออจริงๆผมชอบมาจำสลับกันเลย
เขาคนละโทนกันเลยนะจ๊ะดูรูปน้องจอยเห็นไหมสดใสน่ารักฉันชอบรูปนี้มากกว่ารูปข้างๆอ่ะ
เออ จอยชนทิชาครับ เหรอ อันนี้ก็เซ็กซี่ดีนะดูแบบว่า อืมนะ
อะไรน่ะอ๋อชุดว่ายน้ำสวย
อันนั้นชี้ อ๋อ
ลายสวยลายสวย
แม่ อ่ะโอ้โหนี่
<laughs> นี่ดูรูปนี้ชิลๆริมทะเล
น่ารักนะ
ชุดว่ายน้ำสดใสอ่ะเดี๋ยวไปหาซื้อสักชุดดีกว่า เผื่อจะเป็นจอยบ้าง
<laughs> ผมว่า ให้จอยใส่อย่างเงี้ยดีละอย่าเลยอย่าเลยเจ๊เนี่ยเจ๊ใส่แบบปิดมิดชิดเนี่ยกำลังดี
ฮะทำไมอ่ะ เฮ้ยมันบางทีเราไปเดินเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงเขาเรียกว่าคอนเซปต์
เกรงใจคนอื่นเขาไปเจ๊เกรงใจคนอื่นเขาอย่าเลยถ้าไปเดินที่บ้านโอเคมีสระว่ายน้ำส่วนตัวมีไหม
ฮะ บ้า ฮะ ไม่มี
ไม่มีก็ไม่ต้อง <laughs> เออ
เอาเหรอ ทำไมล่ะฉันก็อยากจะอาจจะหาเหยื่อบ้างเผื่อแถวทะเลมืดๆค่ำๆมันจะมีบ้างฉันลากเขาใต้ต้นมะพร้าวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ผมว่าน่าจะโดน เขาลากอะสิ <laughs> น่าจะโดนตี
<laughs> มันจะกล้าลากฉันเหรอ
เออว่าไม่ไปเอาตังค์ไงไม่เอาตัว
ฮะ อ๋อตังอ๋อตังโอเคโอเคขอกูดีๆก็ได้
<laughs>
<laughs> อ่ะดูรูปนี้จ้า
เฮ้ยแต่นี้ผมชอบนะดูแบบ
เห็นไหม เหมือนนางเงือกอ่ะนอนอยู่ริมทะเล
ว่าเอ้ยร้อนจังเลย
เห็นไหม
ครับ
อาบแดด เอ้ยชุดน่ารักจริงๆอ่ะ
ครับ
ชอบอ่ะ
โอ้โหตากล้องโปรอีกแล้ว
นี่
ครับ
มันอยู่ที่คนถืออ่ะคนถือถือดีไม่ได้เอียงอ่ะ
อ๋อ นี่คือคนถือได้ดีเนี่ย
<laughs> คนถือถือเอียง
อ๋อนี่คือถ้ารูปไม่สวยคือคนถือไม่ดี
ใช่ใช่
เออมีด้วย
<laughs> แหมเวลาฉันถือฉันก็ต้องหามุมให้ฉันสภาพฉันได้แหมได้ซูมได้นิดนึงอะไรอย่างนี้อ่ะ
อ่ะดูต่อ อ่า ครับ
เอาให้สวยนะเพราะน้องเขาสวยเห็นไหมสดใสน่ารักแต่ละมุมมองเห็นไหม
อ่า ครับ
เขาก็ยังสดใสแบ๊วๆอยู่ดีอ่ะ
ใช่
เนาะ ไม่ได้ดูแบบ
2526
เซ็กซี่หวือหวาอะไรอ่ะยังน่ารัก
2526 อ๋อเป็นพี่ผม เป็นพี่ผม
เห็นไหม
พี่ผม2 ปี เจ๊เป็นพี่เขาปะ
ฮะ
เจ๊
เป็นแม่ ฉันเป็นแม่มัน แกอย่าถามคำนี้ หยาบคายที่สุด
วันนี้ก็น่ารัก
ไอ้จอมยังไม่กล้าถามฉันเลยนะ แกมาถามฉันได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ผมไม่ได้ถามอายุเจ๊เลยเหมือนว่าถามไม่เฉย
แกอย่ามาทำตัวเหมือนแพรวธนิกุลนะ
ทำไมอ่ะ
ฮะอย่ามาถามรอบฉันนะ
อ๋อ น้องแพรวเด็กมาก
<laughs> นะ
น้องแพรวรุ่นผมเหรอมั้ง
ใช่นะ
อันนี้ก็สวยครับ
ดูสดใสน่ารักนะคะเรียกว่าหนุ่มๆก็หายร้อนกันเลยทีเดียวนะ
ใช่ครับนะฮะ
เห็นเซตแบบนี้แล้วนะคะ
โอ้โห
บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าดูไว้อาจจะให้คนข้างกายได้ใส่บ้าง
ฮะเอาอีกละแนะนำไงว่าแล้วถ้ามีบ้าน
ฮะ
มีสระว่ายน้ำส่วนตัวมีหาดส่วนตัวเนี่ยโอเค
ไม่ ถ้าเขาอยากจะให้แฟนเขาใส่บ้างไม่ได้หรอ
อ๋อ อ๋อดูกันเองสองคนได้
แหมเธอก็
แต่ถ้าไปแบบว่า ทะเลใหญ่ก็นะ
นี่ไงชุดว่ายน้ำสวยๆนี่ค่ะจากแอลนะจ๊ะต้องหาซื้อกันได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะทะเลสวยๆแบบนี้ที่พัทยาซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปา
ที่ไหนเอ่ย อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะว่าพัทยาสวยขนาดนี้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เคยไปมาแล้ว สวยมาก
แล้วผมไปยัง
ยังไม่เคย
อ๋อโอเคผมก็
อย่างเธอมันคงไม่มีโอกาสได้ไปหรอก
<laughs> ไม่ผมก็นึกว่าไปพร้อมกันแล้วผมจำไม่ได้ไง
ฉันไม่เคยพาเธอไป
เอาจริงแล้วอ่ะมีพ่อมีเบื้องหลังด้วยครับเจ๊ <laughs> มีเบื้องหลังด้วยใช่ไหม
<laughs> นี่
นิดนึงนิดนึง
มีน้องจอยเบื้องหลังให้ดูกันนะจ๊ะเขาบอกสถานที่นี้
อืม
มันจะเป็นสถานที่ที่กองถ่ายละครเขามักจะไปกันนี่
สวยเนาะ ครับ
อ่ะให้ดูนะจ๊ะเป็นเบื้องหลังสวยๆน่ารักน่ารักนะคะของน้องจอยชนทิชาก็เรียกว่าถึงแม้จะโตแล้วแต่ว่าก็ยังซนเหมือนเด็กๆนะ
ใช่
แล้วก็สถานที่สวยๆแบบนี้ก็ไปพักกันได้นะจ๊ะสำหรับ
ครับ
Sea Sand Sun Resort and Spa นะคะง่ายๆค่ะ
ครับแล้วเห็นเขาบอกว่านอกจากแรงเงาเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือก้นครัวตัวแสบ
ค่ะ นี่ไงกำลังจะ on air แล้ว
ถูกต้อง on air ไปแล้วนะฮะเขาบอกเป็นเพื่อนนางเอกเป็นเรียกเป็นรับเชิญ
อ่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็2556เนี่ยจะมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือนางร้าย
ค่ะ ก็ปีนี้แหละ
สายลับถูกต้องนะฮะรอติดตามแล้วกันว่า
นะ อ่ะ
ยังไง
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะในนิตยสารเล่มนี้จะได้ดูนะคะภาพสวยๆของน้องจอยแล้วนะคะก็ยังได้ตามติด
ครับ